สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pattani style วันนี้เราก็จะพาทุกท่านไปชมวัดช้างให้ วัดช้างให้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลควนโนรี อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานีนะครับ มีอายุราวกว่า สามร้อย ปี มีตำนานเล่าว่าพระยาแก้มดำ เจ้าเมืองไซบุรี ต้องการหาชัยภูมิเพื่อตั้งเมืองใหม่ให้กับน้องสาว จึงได้อธิษฐานเสี่ยงทายโดยปล่อยช้างเข้าไปในป่า หลังจากนั้นเมื่อช้างหยุดณที่แห่งหนึ่งและร้องขึ้นมาสามครั้ง พระยาแก้มดำจึงถือนิมิตหมายอันดีนี้ สร้างเมืองขึ้นมาให้กับน้องสาว หลังจากนั้นได้นิมนต์พระภิกษุรูปหนึ่ง ที่ชาวบ้านเรียกว่าท่านลังกา หรือสมเด็จพระโคะ หรือหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด มาจำวัดอยู่ณที่แห่งนี้ ภายในวัดนะครับก็มีบริเวณที่กว้างขวาง สำหรับพระธาตุเจดีย์วัดช้างให้ รูปแบบเจดีย์เป็นเจดีย์ห้ายอด โดยมีองค์ใหญ่อยู่ตรงกลาง ด้านล่างเป็นห้องโถง มีระเบียงวิหารคด รอบองค์พระธาตุเจดีย์ ฉัตรทองคำหนัก หนึ่งร้อย บาท เป็นฉัตรเจ็ดชั้น ประดับทับทิม ประดิษฐานอยู่บนยอดเจดีย์ ภายในองค์พระธาตุเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ มีความสูง ห้าสิบเก้าจุดศูนย์เก้า เมตร และทำพิธียกฉัตรทองคำยอดเจดีย์ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ต่อมาในวันจันทร์ที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จึงได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในองค์พระเจดีย์ ด้านข้างของพระธาตุเจดีย์วัดช้างให้ มีพระอุโบสถที่สวยงาม พระอุโบสถแห่งนี้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และทำพิธียกช่อฟ้าในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง จึงได้ทำพิธีผูกพันธสีมาขึ้นณอุโบสถแห่งนี้ หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด จึงได้มีการสร้างศาลาการประเรียน และสร้างพระประธานปฐมเทศนา พระพุทธไสยาสน์พวงชมพู ต่อมาจึงได้มีการสร้างวิหารสมเด็จหลวงปู่ทวด และสถูปหลวงปู่ทวด ภายในวิหารหลวงปู่ทวด มีการประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงปู่ทวด และหุ่นขี้ผึ้งพระครูวิสัยโสพล หรือพระอาจารย์ทิม ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดช้างให้ และท่านยังเป็นจุดเริ่มต้นในการกำเนิดพระเครื่องหลวงปู่ทวดขึ้นเป็นครั้งแรกด้วย ในแต่ละวันก็จะมีผู้คนมากราบไหว้ มาขอพร มาบนบานศาลกล่าว ส่วนใหญ่จะขอให้มีสุขภาพแข็งแรง พ้นจากโรค พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลาย ซึ่งพบว่าหลายท่านที่ขอพรกับหลวงปู่ทวด ก็มักจะประสบความสำเร็จ หรือมักจะได้ดังที่ตัวเองหวังไว้ วิธีการบูชาหลวงปู่ทวด ให้เตรียมธูปแขกหรือธูปสีดำจำนวนเก้าดอกหรือสามดอก ดอกมะลิสีขาวเก้าดอก จากนั้นให้ท่องนะโมสามจบ แล้วตามด้วยคาถาบูชาหลวงปู่ทวดอีกสามจบ เชื่อกันว่าการสวดบทบูชาหลวงปู่ทวดเป็นประจำทุกวัน จะช่วยให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และสำหรับคนที่ทำการค้าขายหรือทำธุรกิจ จะเกิดโชคลาภประสบความสำเร็จ และเจริญรุ่งเรือง และด้านในยังมีจุดเสี่ยงเซียมซี และอ่างน้ำมนต์ให้ผู้ศรัทธาเข้ามาประพรมน้ำมนต์และเสี่ยงทายเพื่อสร้างกำลังใจให้กับตนเอง วัดช้างให้แห่งนี้อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟช้างให้ ในเดือนเมษายนของทุกปี ทางวัดจะมีงานประจำปี คือพิธีสรงน้ำอัฐิหลวงปู่ทวด ซึ่งจะมีเหล่าลูกศิษย์และผู้ศรัทธาหลวงปู่ทวดจากทุกที่หลั่งไหลเข้ามายังวัดแห่งนี้ สำหรับวัดช้างให้ เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา และตรงบริเวณด้านหน้าของวัด เป็นที่ตั้งสถูปหรือมณฑปบรรจุอัฐิหลวงปู่ทวด ท่านสามารถมากราบสักการะได้ทุกเวลา ด้านข้างของสถูปหลวงปู่ทวด ก็จะมีรูปหล่อพระพิฆเนศไว้สำหรับจุดประทัดแก้บนสำหรับผู้ที่มาบนบานศาลกล่าว และประสบความสำเร็จหรือได้ตามที่ตนเองหวังไว้ ภายในวัดนอกจากจะมีพระเจดีย์ พระอุโบสถ และวิหารหลวงปู่ทวดแล้ว ก็ยังมีที่ที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่น ศาลาการประเรียน โรงเรียนพระปริยัติธรรม อาคารสำหรับการเช่าพระเครื่องหลวงปู่ทวด เป็นต้น สำหรับวัตถุมงคล หรือพระเครื่องของวัดช้างให้ รุ่นที่หายากและเป็นรุ่นที่สร้างขึ้นในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง นั้น เป็นที่นิยมสำหรับเซียนพระหรือบุคคลทั่วไป มีตั้งแต่เนื้อว่าน เนื้อสำริด เนื้อโลหะ รวมไปถึงเหรียญและรูปหล่อต่างๆ สำหรับราคานั้นก็มีตั้งแต่หลักร้อยจนไปถึงหลักพันและหลักหมื่นเลยครับ ท่านสามารถที่จะเลือกหาซื้อ หรือเช่าพระเครื่องตามงบประมาณที่ท่านตั้งไว้ หรือความต้องการของท่านได้เลยครับ ด้านหน้านี้ก็เป็นศาลาการประเรียน กุฏิเจ้าอาวาสวัดช้างให้ และโรงเรียนพระปริยัติธรรม สำหรับโรงเรียนพระปริยัติธรรมของวัดช้างให้ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นสถานศึกษาที่วัดจัดขึ้นเพื่อเรียนเกี่ยวกับปริยัติธรรมหรือ หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ให้กับพระภิกษุสามเณร และบุคคล นักเรียนที่สนใจทางด้านพระพุทธศาสนา ภายในวัดช้างให้แห่งนี้ มีบรรยากาศที่ร่มรื่น และมีอาคารหรือสถานที่ที่สวยงามตั้งอยู่มากมาย เบื้องหน้าแห่งนี้ก็ยังมีหอระฆัง ที่มีศิลปะที่ปราณีตวิจิตรบรรจง ให้ทุกท่านได้รับชมอีกด้วยครับ ก่อนจากกันไป ขอให้ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ สำหรับใครที่เคยมาวัดช้างให้แห่งนี้ มีข้อมูลใดที่อยากจะเพิ่มเติม หรืออยากจะแชร์ ก็สามารถพิมพ์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หากใครจะมาสักการะหลวงปู่ทวด สามารถจอดรถและหาซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ได้บริเวณหน้าวัดช้างให้ได้เลยครับ